ชุดคำพูดสั่งจิต ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน เป็นชุดคำพูดเพื่อสร้างความรักและการยอมรับ เพื่อความมั่นใจ ดึงดูดโชคดีทุกวัน ฉันรักและยอมรับตัวเองอย่างที่เป็นจริงๆ ฉันยอมรับคุณค่าภายในตัวเองสูงสุด ฉันยอมรับทุกอย่างที่เป็นฉัน ฉันยอมรับคุณค่าในตัวเอง ชีวิตที่ฉันมีอยู่ ทุกสิ่งช่างแสนสมบูรณ์และพรั่งพร้อม ฉันได้รับการปกป้องและชี้นำจากจิตใต้สำนึกอันไร้ขีดจำกัด เป็นการปลอดภัยสำหรับฉันที่จะมองเข้าไปในตัวเอง เป็นการปลอดภัยสำหรับฉันที่จะมองเข้าไปในอดีต เป็นการปลอดภัยสำหรับฉันที่จะเปิดมุมมองชีวิตให้กว้างขวาง ฉันเป็นมากกว่าบุคลิกลักษณะที่เป็นอยู่ ไม่ว่าในอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคต ตอนนี้ฉันเลือกอยู่เหนือปัญหาอันเนื่องมาจากบุคลิกภาพของฉัน ฉันเรียนรู้ถึงความดีงามของตัวฉันเอง ฉันยินดีอย่างยิ่งที่จะเรียนรู้วิธีรักตัวเอง ทุกสิ่งในโลกของฉันล้วนเป็นไปด้วยดี ชีวิตที่ฉันมีอยู่ ทุกอย่างช่างแสนสมบูรณ์และพรั่งพร้อมที่สุด อดีตไม่มีอำนาจเหนือฉัน ฉันยินดีที่จะเรียนรู้และเปลี่ยนแปลง ฉันเห็นอดีตเป็นสิ่งจำเป็นที่นำฉันมาสู่จุดที่ฉันเป็นอยู่ ณ ปัจจุบัน ฉันยินดีที่จะเริ่มต้นใหม่ ณ ปัจจุบัน ฉันยินดีทำความสะอาดห้องในเรือนใจของฉัน ไม่สำคัญว่าฉันจะเริ่มจากตรงไหนก่อน ตอนนี้ฉันเริ่มต้นจากห้องที่เล็กที่สุดและง่ายที่สุดก่อน และนั่นทำให้ฉันเห็นผลในเวลาอันรวดเร็ว ฉันตื่นเต้นที่ได้อยู่ระหว่างการเปลี่ยนแปลงนี้ ฉันรู้ดีว่าฉันต้องการประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม ฉันรักปัจจุบัน ฉันยินดีจะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ ฉันยินดีปลดปล่อยอดีตให้เป็นอิสระ ฉันยอมรับคุณค่าในแบบที่ฉันเป็น ทุกสิ่งในโลกของฉันล้วนเป็นไปด้วยดีและราบรื่น ฉันสมควรแล้วที่จะมีความสุข เพราะฉันรักและยอมรับคุณค่าตัวเองอย่างแท้จริง ฉันสร้างชีวิตด้วยความรักอันบริสุทธิ์ ชีวิตดำเนินไปด้วยความรักและเมตตา ทุกสิ่งแสนสมบูรณ์และสวยงาม ฉันเลือกที่จะไม่เชื่อในข้อจำกัดเดิมๆและการขาดแคลนสิ่งต่างๆอีกต่อไป ตอนนี้ฉันเลือกที่จะเริ่มต้นมองดูตัวเอง เหมือนกับที่จักรวาลอันเป็นที่รักมองดูฉันเสมอ นั่นคือความสมบูรณ์แบบ ครบถ้วนและพรั่งพร้อม ตัวจริงของตัวฉันก็คือ ฉันถูกสร้างขึ้นมาด้วยความสมบูรณ์แบบ ครบถ้วนและพรั่งพร้อม ฉันคงไว้ซึ่งความสมบูรณ์แบบ ครบถ้วน และพรั่งพร้อมตลอดไป บัดนี้ ฉันเลือกอยู่ด้วยความเข้าใจตรงนี้ ปัจจุบันนี้ ฉันอยู่ในสถานที่และเวลาอันเหมาะสม ฉันทำสิ่งที่ถูกต้องให้กับชีวิตฉัน ทุกสิ่งในโลกของฉันเป็นไปด้วยดี ฉันเต็มใจเปลี่ยนแปลง ฉันยอมรับทุกอย่างที่เป็นตัวเอง ฉันยอมรับคุณค่าตัวเองอย่างแท้จริง ฉันรักทุกอย่างที่เป็นฉัน ฉันรักร่างกายของฉัน ฉันรักทุกสรรพสิ่งที่ฉันมี ฉันยอมรับศักยภาพในตัวเอง ฉันเป็นอิสระทางความคิด ฉันเป็นคนลงมือทำทันที ฉันมีความรับผิดชอบ ฉันมีวินัยในตัวเอง ฉันอยู่ในที่ที่เหมาะสม ในเวลาที่เหมาะสม เป็นเรื่องดีสำหรับฉันที่มีชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่า ฉันยอมรับคุณค่าตัวเองอย่างแท้จริง ฉันทบทวนและมองเห็นคุณค่าตัวเองทุกวัน ฉันชื่นชมปิติยินดีในคุณค่าตัวเอง ฉันส่งความรักให้กับตัวเองทุกวัน ฉันสร้างโลกที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยด้วยความรัก ฉันเต็มใจเปลี่ยนแปลง ฉันสร้างทุกอย่างด้วยความรัก ฉันรักและยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง ฉันยอมรับคุณค่าในตัวเอง ฉันสมควรแล้วที่จะมีเงินมากมาย ฉันสมควรแล้วที่จะประสบความสำเร็จ ฉันสมควรแล้วที่จะโชคดีทุกวัน ฉันสมควรแล้วที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันสมควรแล้วที่จะมีชีวิตดีมีสุขทุกวัน ฉันรักและยอมรับคุณค่าในตัวเอง ฉันรักและยอมรับคุณค่าในตัวเอง ฉันยอมรับตัวเองอย่างที่เป็นจริงๆ ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันคืออัจฉริยะด้านการเงิน ฉันคืออัจฉริยะด้านความสัมพันธ์ ฉันคืออัจฉริยะด้านสุขภาพ ฉันคืออัจฉริยะด้านธุรกิจการงาน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันยอมรับศักยภาพในตัวเอง ฉันยอมรับความเก่งของตัวเอง ฉันยอมรับทุกอย่างที่ฉันมี ฉันยอมรับทุกส่วนของร่างกาย ฉันยอมรับให้ความมั่งคั่งร่ำรวย มาเป็นเพื่อนรักฉันทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเต็มใจเปลี่ยนแปลง ฉันยอมรับทุกอย่างที่เป็นตัวเอง ฉันยอมรับคุณค่าตัวเองอย่างแท้จริง ฉันรักทุกอย่างที่เป็นฉัน ฉันรักร่างกายของฉัน ฉันรักทุกสรรพสิ่งที่ฉันมี ฉันยอมรับศักยภาพในตัวเอง ฉันเป็นอิสระทางความคิด ฉันเป็นคนลงมือทำทันที ฉันมีความรับผิดชอบ ฉันมีวินัยในตัวเอง ฉันอยู่ในที่ที่เหมาะสม ในเวลาที่เหมาะสม เป็นเรื่องดีสำหรับฉันที่มีชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่า ฉันยอมรับคุณค่าตัวเองอย่างแท้จริง ฉันทบทวนและมองเห็นคุณค่าตัวเองทุกวัน ฉันชื่นชมปิติยินดีในคุณค่าตัวเอง ฉันส่งความรักให้กับตัวเองทุกวัน ฉันสร้างโลกที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยด้วยความรัก ฉันเต็มใจเปลี่ยนแปลง ฉันสร้างทุกอย่างด้วยความรัก ฉันรักและยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง ฉันยอมรับคุณค่าในตัวเอง ฉันสมควรแล้วที่จะมีเงินมากมาย ฉันสมควรแล้วที่จะประสบความสำเร็จ ฉันสมควรแล้วที่จะโชคดีทุกวัน ฉันสมควรแล้วที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันสมควรแล้วที่จะมีชีวิตดีมีสุขทุกวัน ฉันรักและยอมรับคุณค่าในตัวเอง ฉันรักและยอมรับคุณค่าในตัวเอง ฉันยอมรับตัวเองอย่างที่เป็นจริงๆ ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันคืออัจฉริยะด้านการเงิน ฉันคืออัจฉริยะด้านความสัมพันธ์ ฉันคืออัจฉริยะด้านสุขภาพ ฉันคืออัจฉริยะด้านธุรกิจการงาน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันยอมรับศักยภาพในตัวเอง ฉันยอมรับความเก่งของตัวเอง ฉันยอมรับทุกอย่างที่ฉันมี ฉันยอมรับทุกส่วนของร่างกาย ฉันยอมรับให้ความมั่งคั่งร่ำรวย มาเป็นเพื่อนรักฉันทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเต็มใจเปลี่ยนแปลง ฉันยอมรับทุกอย่างที่เป็นตัวเอง ฉันยอมรับคุณค่าตัวเองอย่างแท้จริง ฉันรักทุกอย่างที่เป็นฉัน ฉันรักร่างกายของฉัน ฉันรักทุกสรรพสิ่งที่ฉันมี ฉันยอมรับศักยภาพในตัวเอง ฉันเป็นอิสระทางความคิด ฉันเป็นคนลงมือทำทันที ฉันมีความรับผิดชอบ ฉันมีวินัยในตัวเอง ฉันอยู่ในที่ที่เหมาะสม ในเวลาที่เหมาะสม เป็นเรื่องดีสำหรับฉันที่มีชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่า ฉันยอมรับคุณค่าตัวเองอย่างแท้จริง ฉันทบทวนและมองเห็นคุณค่าตัวเองทุกวัน ฉันชื่นชมปิติยินดีในคุณค่าตัวเอง ฉันส่งความรักให้กับตัวเองทุกวัน ฉันสร้างโลกที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยด้วยความรัก ฉันเต็มใจเปลี่ยนแปลง ฉันสร้างทุกอย่างด้วยความรัก ฉันรักและยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง ฉันยอมรับคุณค่าในตัวเอง ฉันสมควรแล้วที่จะมีเงินมากมาย ฉันสมควรแล้วที่จะประสบความสำเร็จ ฉันสมควรแล้วที่จะโชคดีทุกวัน ฉันสมควรแล้วที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันสมควรแล้วที่จะมีชีวิตดีมีสุขทุกวัน ฉันรักและยอมรับคุณค่าในตัวเอง ฉันรักและยอมรับคุณค่าในตัวเอง ฉันยอมรับตัวเองอย่างที่เป็นจริงๆ ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันคืออัจฉริยะด้านการเงิน ฉันคืออัจฉริยะด้านความสัมพันธ์ ฉันคืออัจฉริยะด้านสุขภาพ ฉันคืออัจฉริยะด้านธุรกิจการงาน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันยอมรับศักยภาพในตัวเอง ฉันยอมรับความเก่งของตัวเอง ฉันยอมรับทุกอย่างที่ฉันมี ฉันยอมรับทุกส่วนของร่างกาย ฉันยอมรับให้ความมั่งคั่งร่ำรวยมาเป็นเพื่อนรักฉันทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเต็มใจเปลี่ยนแปลง ฉันยอมรับทุกอย่างที่เป็นตัวเอง ฉันยอมรับคุณค่าตัวเองอย่างแท้จริง ฉันรักทุกอย่างที่เป็นฉัน ฉันรักร่างกายของฉัน ฉันรักทุกสรรพสิ่งที่ฉันมี ฉันยอมรับศักยภาพในตัวเอง ฉันเป็นอิสระทางความคิด ฉันเป็นคนลงมือทำทันที ฉันมีความรับผิดชอบ ฉันมีวินัยในตัวเอง ฉันอยู่ในที่ที่เหมาะสม ในเวลาที่เหมาะสม เป็นเรื่องดีสำหรับฉันที่มีชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่า ฉันยอมรับคุณค่าตัวเองอย่างแท้จริง ฉันทบทวนและมองเห็นคุณค่าตัวเองทุกวัน ฉันชื่นชมปิติยินดีในคุณค่าตัวเอง ฉันส่งความรักให้กับตัวเองทุกวัน ฉันสร้างโลกที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยด้วยความรัก ฉันเต็มใจเปลี่ยนแปลง ฉันสร้างทุกอย่างด้วยความรัก ฉันรักและยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง ฉันยอมรับคุณค่าในตัวเอง ฉันสมควรแล้วที่จะมีเงินมากมาย ฉันสมควรแล้วที่จะประสบความสำเร็จ ฉันสมควรแล้วที่จะโชคดีทุกวัน ฉันสมควรแล้วที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันสมควรแล้วที่จะมีชีวิตดีมีสุขทุกวัน ฉันรักและยอมรับคุณค่าในตัวเอง ฉันรักและยอมรับคุณค่าในตัวเอง ฉันยอมรับตัวเองอย่างที่เป็นจริงๆ ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันคืออัจฉริยะด้านการเงิน ฉันคืออัจฉริยะด้านความสัมพันธ์ ฉันคืออัจฉริยะด้านสุขภาพ ฉันคืออัจฉริยะด้านธุรกิจการงาน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันยอมรับศักยภาพในตัวเอง ฉันยอมรับความเก่งของตัวเอง ฉันยอมรับทุกอย่างที่ฉันมี ฉันยอมรับทุกส่วนของร่างกาย ฉันยอมรับให้ความมั่งคั่งร่ำรวย มาเป็นเพื่อนรักฉันทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเต็มใจเปลี่ยนแปลง ฉันยอมรับทุกอย่างที่เป็นตัวเอง ฉันยอมรับคุณค่าตัวเองอย่างแท้จริง ฉันรักทุกอย่างที่เป็นฉัน ฉันรักร่างกายของฉัน ฉันรักทุกสรรพสิ่งที่ฉันมี ฉันยอมรับศักยภาพในตัวเอง ฉันเป็นอิสระทางความคิด ฉันเป็นคนลงมือทำทันที ฉันมีความรับผิดชอบ ฉันมีวินัยในตัวเอง ฉันอยู่ในที่ที่เหมาะสม ในเวลาที่เหมาะสม เป็นเรื่องดีสำหรับฉันที่มีชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่า ฉันยอมรับคุณค่าตัวเองอย่างแท้จริง ฉันทบทวนและมองเห็นคุณค่าตัวเองทุกวัน ฉันชื่นชมปิติยินดีในคุณค่าตัวเอง ฉันส่งความรักให้กับตัวเองทุกวัน ฉันสร้างโลกที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยด้วยความรัก ฉันเต็มใจเปลี่ยนแปลง ฉันสร้างทุกอย่างด้วยความรัก ฉันรักและยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง ฉันยอมรับคุณค่าในตัวเอง ฉันสมควรแล้วที่จะมีเงินมากมาย ฉันสมควรแล้วที่จะประสบความสำเร็จ ฉันสมควรแล้วที่จะโชคดีทุกวัน ฉันสมควรแล้วที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันสมควรแล้วที่จะมีชีวิตดีมีสุขทุกวัน ฉันรักและยอมรับคุณค่าในตัวเอง ฉันรักและยอมรับคุณค่าในตัวเอง ฉันยอมรับตัวเองอย่างที่เป็นจริงๆ ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันคืออัจฉริยะด้านการเงิน ฉันคืออัจฉริยะด้านความสัมพันธ์ ฉันคืออัจฉริยะด้านสุขภาพ ฉันคืออัจฉริยะด้านธุรกิจการงาน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันยอมรับศักยภาพในตัวเอง ฉันยอมรับความเก่งของตัวเอง ฉันยอมรับทุกอย่างที่ฉันมี ฉันยอมรับทุกส่วนของร่างกาย ฉันยอมรับให้ความมั่งคั่งร่ำรวย มาเป็นเพื่อนรักฉันทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเป็นคนลงมือทำทันที ฉันมีความรับผิดชอบ ฉันมีวินัยในตัวเอง ฉันอยู่ในที่ที่เหมาะสม ในเวลาที่เหมาะสม เป็นเรื่องดีสำหรับฉันที่มีชีวิตอยู่ยังมีคุณค่า ฉันยอมรับคุณค่าตัวเองอย่างแท้จริง ฉันทบทวนและมองเห็นคุณค่าตัวเองทุกวัน ฉันชื่นชมปิติยินดีในคุณค่าตัวเอง ฉันส่งความรักให้กับตัวเองทุกวัน ฉันสร้างโลกที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยด้วยความรัก ฉันเต็มใจเปลี่ยนแปลง ฉันสร้างทุกอย่างด้วยความรัก ฉันรักและยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง ฉันยอมรับคุณค่าในตัวเอง ฉันสมควรแล้วที่จะมีเงินมากมาย ฉันสมควรแล้วที่จะประสบความสำเร็จ ฉันสมควรแล้วที่จะโชคดีทุกวัน ฉันสมควรแล้วที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันสมควรแล้วที่จะมีชีวิตดีมีสุขทุกวัน ฉันรักและยอมรับคุณค่าในตัวเอง ฉันรักและยอมรับคุณค่าในตัวเอง ฉันยอมรับตัวเองอย่างที่เป็นจริงๆ ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันคืออัจฉริยะด้านการเงิน ฉันคืออัจฉริยะด้านความสัมพันธ์ ฉันคืออัจฉริยะด้านสุขภาพ ฉันคืออัจฉริยะด้านธุรกิจการงาน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันยอมรับศักยภาพในตัวเอง ฉันยอมรับความเก่งของตัวเอง ฉันยอมรับทุกอย่างที่ฉันมี ฉันยอมรับทุกส่วนของร่างกาย ฉันยอมรับให้ความมั่งคั่งร่ำรวย มาเป็นเพื่อนรักฉันทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเป็นคนลงมือทำทันที ฉันมีความรับผิดชอบ ฉันมีวินัยในตัวเอง ฉันอยู่ในที่ที่เหมาะสม ในเวลาที่เหมาะสม เป็นเรื่องดีสำหรับฉันที่มีชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่า ฉันยอมรับคุณค่าตัวเองอย่างแท้จริง ฉันทบทวนและมองเห็นคุณค่าตัวเองทุกวัน ฉันชื่นชมปิติยินดีในคุณค่าตัวเอง ฉันส่งความรักให้กับตัวเองทุกวัน ฉันสร้างโลกที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยด้วยความรัก ฉันเต็มใจเปลี่ยนแปลง ฉันสร้างทุกอย่างด้วยความรัก ฉันรักและยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง ฉันยอมรับคุณค่าในตัวเอง ฉันสมควรแล้วที่จะมีเงินมากมาย ฉันสมควรแล้วที่จะประสบความสำเร็จ ฉันสมควรแล้วที่จะโชคดีทุกวัน ฉันสมควรแล้วที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันสมควรแล้วที่จะมีชีวิตดีมีสุขทุกวัน ฉันรักและยอมรับคุณค่าในตัวเอง ฉันรักและยอมรับคุณค่าในตัวเอง ฉันยอมรับตัวเองอย่างที่เป็นจริงๆ ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันคืออัจฉริยะด้านการเงิน ฉันคืออัจฉริยะด้านความสัมพันธ์ ฉันคืออัจฉริยะด้านสุขภาพ ฉันคืออัจฉริยะด้านธุรกิจการงาน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันยอมรับศักยภาพในตัวเอง ฉันยอมรับความเก่งของตัวเอง ฉันยอมรับทุกอย่างที่ฉันมี ฉันยอมรับทุกส่วนของร่างกาย ฉันยอมรับให้ความมั่งคั่งร่ำรวย มาเป็นเพื่อนรักฉันทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเป็นคนลงมือทำทันที ฉันมีความรับผิดชอบ ฉันมีวินัยในตัวเอง ฉันอยู่ในที่ที่เหมาะสม ในเวลาที่เหมาะสม เป็นเรื่องดีสำหรับฉันที่มีชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่า ฉันยอมรับคุณค่าตัวเองอย่างแท้จริง ฉันทบทวนและมองเห็นคุณค่าตัวเองทุกวัน ฉันชื่นชมปิติยินดีในคุณค่าตัวเอง ฉันส่งความรักให้กับตัวเองทุกวัน ฉันสร้างโลกที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยด้วยความรัก ฉันเต็มใจเปลี่ยนแปลง ฉันสร้างทุกอย่างด้วยความรัก ฉันรักและยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง ฉันยอมรับคุณค่าในตัวเอง ฉันสมควรแล้วที่จะมีเงินมากมาย ฉันสมควรแล้วที่จะประสบความสำเร็จ ฉันสมควรแล้วที่จะโชคดีทุกวัน ฉันสมควรแล้วที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันสมควรแล้วที่จะมีชีวิตดีมีสุขทุกวัน ฉันรักและยอมรับคุณค่าในตัวเอง ฉันรักและยอมรับคุณค่าในตัวเอง ฉันยอมรับตัวเองอย่างที่เป็นจริงๆ ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันคืออัจฉริยะด้านการเงิน ฉันคืออัจฉริยะด้านความสัมพันธ์ ฉันคืออัจฉริยะด้านสุขภาพ ฉันคืออัจฉริยะด้านธุรกิจการงาน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันยอมรับศักยภาพในตัวเอง ฉันยอมรับความเก่งของตัวเอง ฉันยอมรับทุกอย่างที่ฉันมี ฉันยอมรับทุกส่วนของร่างกาย ฉันยอมรับให้ความมั่งคั่งร่ำรวย มาเป็นเพื่อนรักฉันทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ